สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว Asia Bookie Live Thailand ทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับติ๊กผู้หญิงดูบอลค่ะ วันนี้สรุปเรื่องราวข่าวสารแวดวงฟุตบอลกระแสต่างประเทศนะคะ ประจำวันที่ แปด มกราคมค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่แฟนๆ ชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลตื่นมาพร้อมกันแบบน่าเบิกบานระเริงใจนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะ หงส์แดงลิเวอร์พูลค่ะ บุกไปเยือนอาร์เซนอลที่เอมิเรตส์สเตเดียมนะคะ ในศึก เอฟ เอ คัพค่ะโดยในเกมนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลค่ะที่สามารถเขี่ยเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลตกรอบ เอฟ เอ คัพได้แล้วนะคะ ก็โดยการเอาชนะทางด้านของอาร์เซนอลไปที่ สอง ประตูต่อศูนย์ค่ะ โดยในเกมนี้นะคะต้องบอกว่ารูปเกมเนี่ยทางด้านของทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลค่ะ มีการ rotation ผู้เล่นนะคะ ผู้เล่นตัวหลักๆ ไม่ว่าจะเป็นอย่างเฟอร์จิลฟานไดค์ค่ะ ก็ไม่มีรายชื่อในเกมนี้นะคะ นอกจากจะไม่มีรายชื่อในเกมนี้แล้ว ยังไม่มีชื่อในการเป็นตัวสำรองด้วยค่ะ ก่อนเกมนะคะ หลายๆคนก็อาจจะมีความกังวลว่าเฮ้ยแบบเฟอร์จิลฟานไดค์เจ็บหรือเปล่า แต่ทางด้านของเยอร์เกนคล็อปได้มีการยืนยันออกมานะคะว่าเฟอร์จิลฟานไดค์เนี่ยไม่ได้เจ็บค่ะ แต่เขาไม่สบายนะคะ ก็เลยส่งตัวกลับบ้านไปนะคะทำให้ได้แบบมีการพักผ่อนในเกมนี้ค่ะ แต่ถึงแม้ว่าในเกมนี้นะคะจะไม่มีเฟอร์จิลฟานไดค์แต่ลิเวอร์พูลค่ะก็สามารถเก็บชัยชนะในเกมนี้ได้นะคะ อย่างที่ได้บอกไปค่ะว่าโดยการเอาชนะทางด้านของเอ่ออาร์เซนอลนะคะไปที่ สองประตูต่อศูนย์นะคะ นี่เป็นอีกหนึ่งบททดสอบของหงส์แดงลิเวอร์พูลเพราะว่าไม่มีโมซาลาห์นะคะที่ไปเล่นใน African Cup of Nations ค่ะ แล้วก็ไม่มีทางด้านของวาตารุเอนโดนะคะ นักเตะหมายเลขหกของทีมที่กำลังฟอร์มเปรี้ยงปร้างนะคะ ก็ไปเล่นเอเชียนคัพให้กับทางด้านของทีมชาติญี่ปุ่นที่ประเทศกาตาร์นะคะ แต่รูปเกมในเกมนี้ค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่มี สาม คนนี้นะคะ ภาพรวมค่ะ ผลลัพธ์ต้องบอกอย่างนี้ดีกว่านะคะ ว่าลิเวอร์พูลสามารถเก็บชัยได้ แต่ภาพรวมจริงๆของเกมเนี่ยต้องบอกว่าลิเวอร์พูลนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นรองเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลนะคะ แต่ถามว่าเป็นรองที่แย่ไหม แต่ไม่ได้ถึงขั้นแบบอุ้ยเล่นแย่เล่นห่วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเล่นเป็นรองจริงนะคะ แต่ภาพรวมเนี่ยก็ไม่ถึงขั้นแย่มากขนาดนั้น แต่ครึ่งแรกค่ะต้องบอกว่าถ้าหากว่าเทียบกันนะคะ ระหว่างครึ่งแรกกับครึ่งหลังเนี่ย ครึ่งแรกลิเวอร์พูลก็อาจจะทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ายังคงคอนเซปต์ด้วยกันคือจ่ายบอลง่ายนะคะ จ่ายบอลง่าย จ่ายบอลพลาด เสียบอลง่าย โดนโต้นะคะ แต่โชคดีมากๆเลยว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะ อาร์เซนอลไม่อยากจะเข้ารอบนะคะ อุ้ยแอบแซวนะคะ อาร์เซนอลไม่อยากจะเข้ารอบนะคะ พวกเขาก็เลยเอ่อยิงมีการยิงแบบปอกแป๊กบ้าง ยิงไม่คมบ้าง ใช้โอกาสที่เปลืองนะคะ แล้วก็บวกกับว่าไคลฮาวเวิร์ตซาก้าค่ะ เมื่อคืนก็ไม่ได้ทำแบบอะไรที่มันสามารถกดดันลิเวอร์พูลได้เนาะ เหมือนแบบว่าพาบอลเข้าไปในใกล้ๆกรอบเขตโทษอะทำบอลเสียเองอะไรแบบนี้นะคะ แต่หนึ่งสิ่งต้องชมค่ะในเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าทางด้านของโกนาเต้แล้วก็จาเรคอนซ่าค่ะ ลงมาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงคู่กันนะคะ ยืนคู่กันแล้วก็ต้องบอกว่าทั้งคู่นะคะ โชว์ฟอร์มได้ดีมากๆเลย โดยเฉพาะจาเรคอนซ่านะคะ ส่วนทางด้านของโกนาเต้ค่ะ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ หลายๆคนค่ะ ยกให้ว่านี่คือ man of the match เลยนะคะ เพราะว่าเขาก็สามารถ ช่วยเกมรับลิเวอร์พูลได้ค่อนข้างเยอะนะคะตัดบอลในจังหวะสุดท้ายอะเคลียร์บอลอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ได้รับคำชมมากๆเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่เชื่อว่าแฟนลิเวอร์พูลน่าจะดีใจมากๆเลยสำหรับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานั่นคือการที่ทางด้านของหลุยส์ดิอาซค่ะสามารถเบิกประตูแรกได้แล้วในรอบ สิบสาม เกมค่ะหลังจากที่ผ่านมานะคะทางด้านของหลุยส์ดิอาซเนี่ยก็เผชิญกับปัญหาเรื่องของคุณพ่อด้วยนะคะที่ถูกลักพาตัวแล้วก็ไหนจะเจอกับการตัดสินที่มันเฮงซวยนะคะในเกมกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่โดนจับล้ำหน้าแบบที่ห่างกันเป็นวาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็นั่นแหละค่ะตั้งแต่เกมนั้นมาเขาก็ไม่สามารถที่จะยิงประตูได้นะคะแล้วก็ในที่สุดค่ะก็สามารถเบิกประตูได้แล้วนะคะแล้วก็เป็นประตูตอกฝาโลงเลยนะคะให้ลิเวอร์พูลเนี่ยสามารถเอาชนะทางด้านของอาร์เซนอลได้นะคะประตูแรกในเกมนี้ค่ะต้องบอกว่ามาจากทางด้านของคิวิออนนะคะมาจากลูกเตะตั้งเตะของเทรนต์ค่ะแต่คิวิออนเนี่ยจะเคลียร์แหละแต่ดันมงผิดเหลี่ยมนะคะทำให้บอลเข้าประตูผ่านมือของแรมเดลไปนะคะส่วนประตูที่สองค่ะอย่างที่บอกไปนะคะว่ามาจากประตูตอกฝาโลงค่ะทำให้ทางด้านของลิเวอร์พูลค่ะก็สามารถเอาชนะอาร์เซนอลไปได้สองประตูต่อศูนย์ที่เอมิเรตส์สเตเดียมค่ะ
บอลก็มีเกมก็มา เอ็ม แปด Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
เรามาดูบทสัมภาษณ์ของเยอร์เกนคล็อปหลังเกมนี้กันหน่อยค่ะว่าเยอร์เกนคล็อปเนี่ยคิดเห็นอย่างไรในเกมนี้นะคะเดี๋ยวเยอร์เกนคล็อปค่ะต้องบอกนะคะว่าเขาบอกว่านี่คือเกมที่โอ้โหยากมากๆสำหรับลิเวอร์พูลในการจับคู่ประกบนะคะเพราะว่าทีมอื่นเขาก็เจอทีมที่เป็นรองแต่ลิเวอร์พูลเนี่ยเจอทีม Big Six ด้วยกันในศึกพรีเมียร์ลีกนะคะเยอร์เกนคล็อปค่ะก็บอกว่าในครึ่งแรกนะคะลูกทีมเนี่ยอาจจะเล่นไม่ได้ตามที่เขาคาดหวังไว้แต่ครึ่งหลังเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหรูปเกมค่ะมีการแก้เกมมีการส่งเด็กลงมานะคะกลายเป็นว่านี่คือเกมที่เยอร์เกนคล็อปเนี่ยรู้สึกภูมิใจในนักเตะมากๆนะคะนอกจากนี้ค่ะเยอร์เกนคล็อปยังได้บอกอีกด้วยนะคะว่านี่มันคือการประกบคู่ที่ยากมากๆนะคะบางทีเราอาจจะยากที่สุดนะคะนี่อาจจะเป็นคู่ที่ยากที่สุดเท่าที่เราเคยเจอมานั่นไม่รู้นะว่าหมายถึงว่าภาพรวมทั้งหมดหรืออาจจะในศึก เอฟ เอ คัพนะคะแน่นอนค่ะเยอร์เกนคล็อปได้บอกอีกด้วยนะคะว่าถ้าหากว่าเรานำมาพิจารณารวมกันแล้วในการมาที่นี่อาร์เซนอลก็มีการจัดทีมที่แตกต่างออกไปเล็กน้อยซึ่งนั่นเป็นการจัดทีมที่ฉลาดมากๆนะคะนอกจากนี้ค่ะคล็อปยังได้บอกอีกด้วยนะคะว่าเรามีการเราเองมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงพักครึ่งนะคะจากนั้นเราก็กลับเข้ามาสู่เกมได้ในตอนหลังเราทำประตูได้แล้วเราก็ส่งเด็กๆลงมาสู้ในสนาม เก้าสิบห้า นาทีตอนนี้นะคะถึงเวลาแล้วที่เราจะได้พักเบรกหนีหนาวโอ้โหแบบดูทรงแล้วเยอร์เกนคล็อปก็จะให้ความสำคัญมากๆนะคะกับการพักเบรกหนีหนาวเพราะว่าคือก่อนเกมนี้นะคะเยอร์เกนคล็อปก็ได้มีการให้สัมภาษณ์นะว่าเกมนี้ในการเจอกับอาร์เซนอลเนี่ยก็คือจัดเต็มแน่นอน แพ้ได้ไม่เป็นไร แต่ถ้าเข้ารอบได้ก็เอานะคะ แต่ที่แน่ๆเยอร์เกนคล็อปไม่เอา ก็คือผลการเสมอนั่นเองค่ะ เพราะว่าเยอร์เกนคล็อปบอกว่ากลัวว่ามันจะกระทบต่อโปรแกรมการหนีหนาว แล้วก็อาจจะทำให้โปรแกรมของลิเวอร์พูลเนี่ยมันยุ่งยากมากนะคะ เพราะว่าตอนนี้โปรแกรมค่อนข้างแน่น แถมลิเวอร์พูลเองค่ะ ก็มีเตะในรอบรองชนะเลิศในศึกคาราบาวคัพที่มันจะต้องเตะถึงสองแมตช์แบบเย้าเยือนกับฟูลแลมอีกด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำให้เขาเนี่ยก็ไม่อยากจะมีการเพิ่มแมตช์นะคะ แต่สุดท้ายค่ะเกมนี้นะคะลิเวอร์พูลค่ะเหมือนจะจบด้วยผลการเสมอต้องมีการ rematch อีกรอบกับอาร์เซนอลแต่ท้ายสุดก็สามารถเก็บชัยชนะได้นะคะ บอกเลยว่าโอ้โหบราโวมากๆนะคะ ในฐานะที่เราเป็นแฟนลิเวอร์พูลค่ะ เออนะคะ ทีนี้ค่ะมาที่เรื่องของทางด้านของเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้กันหน่อยนะคะ เพราะว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะ ต้องบอกว่าทางด้านของเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะ เอาชนะทางด้านของฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะคะถึง ห้า ประตูต่อศูนย์ค่ะ เข้ารอบเอ่อสี่ทีมในศึก เอฟ เอ คัพต่อไปนะคะ ก็ต้องบอกว่าในเกมนี้ค่ะทางด้านของเควินเดอบรอยน์นะคะ comeback กลับมาลงสนามให้กับทีมได้แล้วนะคะ โดยต้องบอกว่าเป๊ปเนี่ยก็ถึงขั้นแบบออกมาอวยเลยนะคะว่านี่คือแบบนักเตะที่โอ้โหยอดเยี่ยมมากๆ แล้วก็เป็นการยอดเยี่ยมมากๆเลยที่เขาสามารถกลับมาลงสนามช่วยกับทีมได้นะคะ เป็นนัดแรกเลยแล้วค่ะ แล้วก็นี่เป็นหนึ่งในนักเตะไม่กี่คนนะคะ ที่สามารถทำให้ทีมชนะได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป๊ปก็บอกแบบนี้ก็แบบอวยลูกทีมสุดๆนะคะ คือเป๊ปนะคะบอกว่าเกมกับนิวคาสเซิลเนี่ยมันเป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดังนั้นเรามีเวลาใน สอง สัปดาห์ในการเตรียมทีมที่อาบูดาบีนะคะ แต่เราก็ดีใจมากๆที่เขากลับมานะคะ เควินช่วยให้ทีมเป็นผู้ชนะ และมันมีไม่กี่คนบนโลกนี้ที่สามารถทำได้ โอ้โห แบบอวยลูกทีมแบบสุดๆเลยนะคะ ยังบอกอีกด้วยนะคะว่ามีผู้เล่นมากมายเลยที่เล่นฟุตบอลได้ดี แต่มีไม่กี่คนที่พาทีมชนะได้นะคะ มีเควินนะคะ มีฮาแลนด์คนอย่างพวกเขาเนี่ยทำทีมชนะได้ แล้วก็มีฟิลโฟเดนด้วยนะคะ นั่นจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมการกลับมาของเขาเนี่ยมันจึงสำคัญมากๆหลังจากที่เจ็บไปนานนะคะ นี่คือบทสัมภาษณ์ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาค่ะ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ ทางด้านของเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะ ก็เปิดรังเอาชนะฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะคะ ไป ห้า ประตูต่อศูนย์ค่ะ โดยมีประตูมาจากทางด้านของฟิลโฟเดนค่ะ เบิกประตูแรกในนาทีที่ สามสิบสาม นะคะ มีจากประตูที่สองค่ะ มาจาก ฮูเรียน อัลวาเรสนะคะ แล้วก็มีจากทางด้านของออสการ์บ๊อบนะคะ มีจากฟิลโฟเดนสองประตูอีกนะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยโดกูจ้า นักเตะที่กำลังฟอร์มร้อนแรงมากนะเวลานี้ของเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะเออก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะคะ ที่สามารถเข้าไปสู่รอบต่อไปในศึก เอฟ เอ คัพได้ แต่รอบต่อไปบอกก่อนนะว่าไม่ต้องมาเจอลิเวอร์พูลติ๊กนะลิเวอร์พูลติ๊กยังไม่อยากเจอกันนี้ไว้ไปเจอกันรอบชิงชนะเลิศจ้ะ มันน่ามากเวอร์หมายถึงติ๊กเนี่ยมันน่ามากเวอร์นะคะ ข่าวสุดท้ายของวันนี้ค่ะขอปิดท้ายด้วยข่าวของเอกนิษฐ์นะคะนักเตะทีมชาติไทยนะคะนักเตะสัญชาติไทยนะคะที่โอ้โหเป็นประเด็น Talk of the Town มากๆเลยนะคะเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะเนื่องจากว่าทางด้านของเอกนิษฐ์เนี่ยถูกทางด้านของโค้ชอิชิค่ะเรียกติดทีมชาติไทยนะคะในชุดที่ลุยเอเชียนคัพที่ประเทศกาตาร์ค่ะแต่ที่บอกว่ามัน Talk of the Town นะคะเพราะว่าทางด้านของเอกนิษฐ์เนี่ยได้มีการถอนตัวจากทีมชาติไทยค่ะโดยให้เหตุผลนะคะว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะอยู่ซ้อมกับทีมนะคะซึ่งเป็นทีมที่เขาย้ายไปเล่นแบบยืมตัวนะคะนั่นก็คือทีมจากเจลีกอย่างอุระวะนะคะที่จะมีการเขาเรียก pre-season นะคะในช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้นะคะโดยทางนั้นเหตุผลที่สมาคมฟุตบอลทีมชาติไทยนะคะก็ได้ออกมาแถลงการนะคะก็เพราะว่านักเตะเนี่ยถอนตัวหลักๆเลยก็เพราะว่าอยากที่จะ อยู่ซ้อมช่วง pre-season นะคะกับ ต้นสังกัดที่ย้ายไปเล่นให้แบบยืมตัวนะคะแล้วก็เขาก็บอกว่าเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของโค้ชต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ทำให้เขาเนี่ยก็เลยต้องอยู่เพราะว่ามันมีผลต่ออนาคตของเขาด้วยถึงแม้ว่าจะมีข่าวว่าเขาเนี่ยอาจจะได้รับสัญญาออกไปอีกหนึ่งซีซั่นนะคะจากอุระวะค่ะแต่ท้ายที่สุดเนี่ยเหมือนว่าอนาคตของเขาอาจจะยังไม่แน่ไม่นอนเท่าไหร่ด้วยความที่หากว่าอาไปซ้อมนะคะแล้วก็เอ่อได้ไปเล่นแล้วสามารถสะดุดใจซื้อใจกุนซือคนใหม่ของทีมได้เนี่ยเขาก็อาจจะได้รับสัญญาถาวรด้วยนะคะเพราะว่าด้วยความคือเขาเนี่ยย้ายไปเล่นจากแบงคอกเนาะไปเล่นให้กับอุระวะค่ะก็เขาก็มีอ่า option ซื้อขาดไปด้วยนะคะเขาก็เลยเออรู้สึกว่าอนาคตของเขาเนี่ยมันก็สำคัญเหมือนกันก็เลยได้มีการถอนตัวออกไปนะคะแต่ที่แน่ๆค่ะต้องบอกว่ามันก็มีประเด็นดราม่าออกมานะคะว่าแบบเอ้ยแบบนี้มันเป็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่นะที่แบบนักเตะหลายๆคนเนี่ยก็อยากจะมาเล่นไม่ว่าจะเป็นซอนฮงมินอ่ะวาตารุเอนโดที่ฟอร์มดีกับทีมอ่ะก็ยังทิ้งลิเวอร์พูลมาเพื่อมาเล่นเอเชียนคัพให้กับทีมชาติญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยไหนจะมีนักเตะคนอื่นๆอีกที่เล่นในพรีเมียร์ลีกอะไรอย่างเงี้ยพวกเขาก็กลับมาเล่นนะคะไหนจะโทมิยาซงโทมิยาสุอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็เลยมองว่าเฮ้ยแบบมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่เมื่อวานค่ะมันก็มีข่าวออกมานะคะว่าเหมือนแบบมีคนใกล้ชิดแหละออกมาเหมือนโต้โต้แย้งหน่อยว่าเอ้ยแบบมันอาจจะไม่ได้เป็นตามจริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบเฮ้ยอาจจะเป็นมีหลายสิ่งที่พวกเขาอาจจะยังพูดไม่ได้นะคะแต่ที่แน่ๆเนี่ยเท่าที่ไปแบบสรุปมาเลยนะคะหลักๆเลยข้อหนึ่งเนี่ยก็คือว่าทางด้านของอุรุอ่าอุระวะเนี่ยได้มีการแจ้งต่อลูกทีมนะคะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงกุนซือคนใหม่นะคะกุนซือคนใหม่นั่นก็คือเอ่อแพรมาเทียสนะคะซึ่งจะเข้ามาดูแลเรื่องของฟอร์มนักเตะในช่วงของการ pre-season นะคะซึ่งเป็นกุนซือคนใหม่เลยนะคะแล้วก็เขาเนี่ยมีการเรียกนักเตะนะคะเข้ามาเก็บตัวในช่วงก่อนจะ pre-season เนี่ยตั้งแต่วันที่สิบมกรานะคะแล้วก็จะมีการเปิด pre-season วันแรกเนี่ยก็คือเอ้ยจะมีการเปิดฤดูกาลวันแรกเนี่ยนะคะประมาณวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะเออทางด้านของเอกนิษฐ์ค่ะก็มีความจำเป็นนะจะต้องเข้าไป เก็บเข้าแคมป์รักษาตัวเก็บตัวนู่นนี่นะคะพร้อมกับเพื่อนร่วมทีมทุกคนเพราะว่าในชุดนี้นะคะในชุดของอุระวะชุดนี้ไม่ได้มีใครถูกเรียกติดทีมชาติเลยนอกจากว่าเอกนิษฐ์ค่ะถ้าหากว่าเอกนิษฐ์ไปร่วมทีมชาติไทยนะคะในการเล่นเอเชียคัพเนี่ยมันอาจจะเสียโอกาสในการที่เขาเนี่ยจะมีการเอ่อเขาเรียกอะไรจะมีการคว้าใจซื้อใจกุนซือคนใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเนื่องจากว่าทีมเนี่ยจะเริ่มฝึกซ้อมรอบแรกก็คือวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมอย่างที่ติ๊กบอกไปเมื่อข้างต้นนะคะนอกจากนี้ค่ะเขาบอกนะคะว่าถ้าหากว่าเอกนิษฐ์เนี่ยไม่ร่วมกับอุระวะในการที่จะ pre-season มันอาจจะทำให้อนาคตของเขาเนี่ยสั่นคลอนก็ได้อาจจะทำให้เขาเนี่ยไม่ได้ติดชุดนี้นะคะเขาก็เลยรู้สึกว่าเออก็เลยถอนตัวนะคะแต่ทีนี้เนี่ยค่ะมันก็มีข่าวมาเหมือนกันว่าทางด้านของสมาคมเนี่ยได้เรียกให้เอกนิษฐ์นะคะเข้ามารายงานตัวก่อนรอบแรกนะคะในวันที่เจ็ดมกราคมก็คือว่ามารายงานตัวมาพูดคุยกับโค้ชอิชิก่อนก็เหมือนว่าทำความเข้าอกเข้าใจกันหาเหตุผลกันฟังก็คือแน่ๆว่าเอ้ยมาคุยกันเพื่อที่หาว่าให้ให้โค้ชอิชิเข้าใจหน่อยว่าเอ้ยที่ไม่ได้มาติดทีมชาติเพราะแบบนี้แบบนี้แบบนี้หนึ่งสองสามสี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ท้ายที่สุดเนี่ยนะคะทางด้านของเอ่อเอกนิษฐ์เนี่ยไม่ได้มารายงานตัวตามกำหนดนะคะก็เลยทางด้านของสมาคมฟุตบอลทีมชาติไทยเนี่ยก็เลยได้มีการแถลงการตามข้อเท็จจริงนะคะอันนี้คือข่าวที่ออกมานะคะก็ต้องมารอดูว่าท้ายที่สุดแล้วมันอย่างไรนะเพราะว่าอืมเราก็ไม่รู้แหละว่ามีปัญหาอย่างไรแต่สำหรับติ๊กนะในฐานะที่ติ๊กเป็นคนไทยแล้วติ๊กรู้สึกว่าอาจจะไม่ได้ตามบอลไทยมากแต่ติ๊กแค่รู้สึกว่าถ้าว่ามีการเรียกติดนะคะก็ต้องมารายงานตัวแต่ถ้าหากว่าจะสุดท้ายแล้วมันจะอย่างไรจะถอนตัวยังไงก็อ่ะเอาเหตุผลมาคุยกันแต่เป็นเหตุผลที่แบบไม่ใช่แบบฮะอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ขอให้อนาคตสดใสแล้วกันนะคะสำหรับเอกนิษฐ์ค่ะ